ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ในคลิปที่ผ่านมาผมได้วิเคราะห์ 3 ตัวละครตัวนี้ไปนะฮะ 1. แม่ของยูริ แม่ที่เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งพ่อนั้นจะต้องกลับมา เราจะได้เห็นไทม์ไลน์ของชีวิตตั้งแต่ พ่ายแพ้ให้กับดาร์ค precure ชีวิตประจำวันของตัวของยูริซัง เราจะเห็นความแข็งแกร่งขนาดยังไม่แปลงร่าง ยังสามารถพอถูไถและเอาตัวรอดจากดาร์ค precure แล้วก็สามารถช่วยแม่ออกมาจากพวกสแนปกี้ได้ แล้วก็ในส่วนของตอนจบตอนที่ 13 เราจะได้เห็นว่าในตอนนี้ยูริซังของเรายังไม่พร้อมที่จะกลับมาเป็นเคียวมูนไลท์ เป็นอีกหนึ่งตอนที่จะพาเรานั้นไปสำรวจชีวิตประจำวันของตัวยูริซัง เราจะได้เห็นมุมมองต่างๆของตัวยูริ เราจะได้รับรู้ถึงปัญหาของทางบ้านของเธอ และมันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้แม่ของเธอนั้นสำคัญขนาดไหน 2. โคโลน ผู้ที่โผล่มาน้อยแต่บอกถึงความลับของเคียวมูนไลท์ เป็นโคลนที่ทำให้เราได้เห็นด้านที่อ่อนแอ น้ำตา แล้วก็ความผิดพลาดในอดีตของผู้หญิงที่ชื่อว่า สึกิคาเงะยูริ ถึงโคโลนจะจากไป แต่โคโลนก็ได้สร้างฉากที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากในตอนที่ 34 ในตอนที่ตายครั้งแรก โคโลนก็ได้ตายคาอ้อมอกของยูริ แต่รอบนี้ยังไม่ไปถึงมือของเคียวมูนไลท์ โคโลนก็แตก 3. ฮายาโตะ เด็กชายผู้มีความฝัน ผู้ที่อยากจะครอบครองหัวใจของพี่สาวอันเป็นที่รัก ทำทุกอย่างเพื่อให้พี่สาวอันเป็นที่รักนั้นได้กลับมา เปรียบเสมือนโคโลนในร่างของมนุษย์ที่คอยเฝ้าดูพฤติกรรมของพี่สาวอันเป็นที่รัก ถึงแม้ว่าพี่สาวคนนั้นเขาจะยังไม่มีใจให้ และตัวของเขานั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่สักวันหนึ่งฮายาโตะคงได้ครอบครองหัวใจดวงนั้นของพี่สาวเขาอย่างแน่นอน ต่อไปนะฮะก็จะเป็นพ่อผู้ทำลายล้างทุกอย่าง ตัวตนอีกด้านหนึ่งของเคียวมูนไลท์ แล้วก็ตัวของเคียวมูนไลท์หรือยูริซังของเรา ในบรรดาครอบครัวในเรื่อง Heartcatch precure นะฮะ ครอบครัวของซูโบมิ เอริกะ แล้วก็อิซึกิเนี่ยจะเป็นเหมือนด้านสว่าง แต่ครอบครัวของยูริเนี่ยจะมีความแบบหม่นๆ จะมีความเป็นสีดำผสมผสานอยู่ พ่อของยูริเนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายลูกของตัวเอง มีน้องและให้น้องของตัวเองเนี่ยไปไล่ฆ่ายูริซังซึ่งเป็นลูกแท้ๆ อารมณ์แบบโยนมีดให้กันคนละเล่มใครชนะคือผู้ที่อยู่รอด พล็อตมันดูแบบโคตรล้ำอ่ะ โอเค ศาสตราจารย์ซาบาแล้วก็ดาร์ค precure เรื่องวุ่นๆของครอบครัวซึกิคาเงะ ครอบครัวนี้นะฮะเขาจะชอบการยึดติดอะไรกับหนึ่งอย่าง อย่างแม่เนี่ยก็จะเชื่อว่าพ่อของยูริจะต้องกลับมา ตัวยูริซังก็ไม่ปล่อยวางต่อเหตุการณ์ที่ได้พ่ายแพ้กับดาร์คพีเคียว ดาร์คพีเคียวก็ยึดติดในตัวของเคียวมูนไลท์จะเป็นเคียวมูนไลท์ให้ได้ พ่อของยูริเพื่องานวิจัยเข้าร่วมกับดาร์คไซด์ เรามาพูดถึงตัวละครพ่อของยูริหรือศาสตราจารย์ซาบากันก่อนดีกว่า ตอนที่ 47 และตอนที่ 48 นะฮะ ผมจะพูดโดยรวมนะ ตอนที่ศาสตราจารย์ซาบาหน้ากากหลุดออกมาเนี่ย แล้วปรากฏออกมาว่าเป็นพ่อของยูริ มีใครรู้สึกเหมือนผมบ้าง เหมือนดาร์คเวเดอร์ที่เฉลยตัวตนว่าเขาเป็นพ่อของลุคสกายวอล์กเกอร์ พ่อของยูริมีส่วนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด และเป็นคนที่ทำให้ยูริต้องจมอยู่กับอดีต เป็นคนที่สังหารโคโลน ผู้ประจำตัวของยูริ เป็นผู้นำของสาวกแห่งทะเลทราย เป็นตัวแทนของด้านมืด เมื่อถูกด้านมืดของตัวเองเข้าครอบงำ โอเค ขออนุญาตข้ามมาที่ฉากนี้นะฮะ ความเศร้าของฉากนี้คือฉากที่ยูริเนี่ยจะพยายามเข้าไปกอดพ่อเมื่อรู้ว่าศาสตราจารย์ซาบาคือพ่อแท้จริงของเธอ แต่เธอกลับถูกดาร์คพิตตี้เคียวขัดขวางแล้วบอกว่า เธอน่ะอย่าเข้ามายุ่งกับพ่อของฉันนะ ฉันน่ะถูกสร้างมาเพื่อฆ่าแก เคียวมูนไลท์ อารมณ์แบบ พ่อสร้างน้องมาเพื่อฆ่าหนูอย่างนั้นเหรอ ยูริถึงจะเข่าทรุดอะ แล้วก็ฉากที่หลังจากเอาชนะดาร์คพิตตี้เคียวได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ยูริเหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมาด้วยจากการแสดงสีหน้าการร้องไห้ การที่แบบเธอวิ่งไปกอดพ่อโดยที่ไม่สนใจอะไรแล้วกอดแบบไม่ยอมปล่อยมือ มันเป็นอารมณ์แบบ ความคิดถึง มันเป็นความคิดถึงแบบภายในครอบครัวท่านผู้ชม ณ ขณะที่ยูริกอดนะฮะ มันก็มี อารมณ์แห่งความขัดแย้งหรือแบบพ่อของยูริไม่อยากให้ยูริมากอดในตัวของพ่อ แล้วก็บอกว่าพ่อไม่มีคุณสมบัติให้ลูกมากอดหรอกนะ เพราะหัวใจของพ่ออ่อนแอเลยทำให้พ่อนั้นต้องกลายเป็นสาวกแห่งทะเลทราย สุดท้ายพ่อของยูริก็ปล่อยมือของยูริแล้วเลือกจะไปกอดดาร์คพิตตี้เคียวแล้วกอดดาร์คพิตตี้เคียวแบบเต็มแรงด้วย คือก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่ยูริกอดพ่อ พ่อของยูริก็ยืนเฉย อาจจะบาปที่ทำให้ยูริต้องกลายเป็นแบบนี้ก็ได้ ฉากที่พ่อของยูริเดินเข้าไปกอดดาร์คพิตตี้เคียว มันมีความรู้สึกเหมือนไถ่บาปอยู่นะ อยู่กับดาร์คพิตตี้เคียวจนวาระสุดท้ายของชีวิตของเธอ แล้วก็รู้สึกผิดที่ทำให้ดาร์คพิตตี้เคียวต้องเกิดมาเป็นแบบเนี้ย เหมือนแบบว่าถ้าดาร์คพิตตี้เคียวได้เกิดไปเป็นแบบมนุษย์จริงๆ มันจะดีกว่านี้ได้เป็นน้องสาวของยูริจริงๆ ความรู้สึกไถ่บาปอันหนึ่งก็คือตอนที่สู้กับดูนแล้วยูริกับซึโบมิได้พ่ายแพ้ พ่อของยูริก็ได้เอาตัวเองเข้ามารับไว้ ตลอดทั้งเรื่อง ถ้ามองว่าพ่อของยูริเป็นอีกด้านหนึ่งของคุณพ่อในโลกพิตตี้เคียวที่เป็นด้านไม่ดีได้ไหมได้ เป็นคนที่ทำร้ายลูกๆของตัวเอง ถ้ามองว่า ก็ยูริอยู่ฝั่งพีเคียวเป็นฝั่งของตัวแทนความดี พ่ออยู่ฝั่งไม่ดีพวกสาวกแห่งทะเลทรายก็ได้ แต่ผมกลับรู้สึกว่า นี่มันลูกเรานะ เราควรน่าจะแบบไม่ทำหรือแบบว่าไม่ควรทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ที่ขายวิญญาณให้กับดูในที่ไปเข้าร่วมกับดูเนี่ย ผมนึกถึงไอเนี่ยโรเบิร์ตจอห์นสันที่เป็นนักดนตรีที่เขาล่ำลือว่าเหมือนเขาขายวิญญาณให้กับพวกซาตานแล้วเขาก็ได้รับความสามารถมาอารมณ์เหมือนแบบขายวิญญาณเพื่อให้ได้ความสามารถหรือได้พลังอำนาจที่มากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ในพีเคียวทุกภาคตัวละครที่เป็นพ่อเนี่ยจะต้องแบบเป็นตัวอย่างที่ดีคอยดูแลทุกๆคนในบ้าน อย่างพ่อของฮิบิกิก็จะดูแลตัวของฮิบิกิ พ่อของคานาเดะก็จะคอยสอนคานาเดะทำขนม เมฟิสโตพ่อของอาโกะจังถึงปรากฏตัวออกมาเป็นคนไม่ดีแต่สุดท้ายแล้ว ด้วยเสียงของอาโกะและการช่วยเหลือของสวีทพีเคียวมันก็ทำให้เมฟิสโตกลับมาเป็นคนเดิมปกติ ไม่ต้องไปไหนให้ไกลก็ได้ พ่อของซูโบมิตอนที่ 8 เราจะเห็นฉากที่ซูโบมิร้องไห้ตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่ คือตอนที่ไปล่ำลากับพ่อแม่ซูโบมิจังของเราก็ยิ้มแล้วก็โบกมือแต่พอพ่อแม่ไม่อยู่เธอก็เศร้า ไอฉากเนี้ยมันก็เลยทำให้พ่อของซูโบมิอ่ะฉันไม่เอาเงินมากมายแล้วฉันขอเป็นคนขายดอกไม้ได้อยู่ใกล้กับแฟนแล้วก็ลูกแล้วก็แม่ ตัวละครตัวต่อไปนะฮะก็คือ Dark Precure น้องสาวแบบไม่เป็นทางการของยูริ Dark Precure มันจะมีความน่าสงสารแล้วก็ความเศร้าที่ไม่แพ้กับตัวพี่สาว นั่นก็คือตัวของยูริอาจจะน้อยกว่า เธอนั้นเกิดมาจากห้องทดลอง ไม่มีครอบครัว เป็นได้เพียงแค่หุ่นเชิดที่ให้ซาบานั้นสั่งไปทำภารกิจต่างๆ อันนี้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า พอดาร์คพีเคียวเจอกับพวกบอสซัมหรือมารีเนี่ย เหมือนไม่ค่อยอยากจะต่อสู้เท่าไหร่นะ เหมือนจะเตือนก่อน คือถ้าพวกบอสซัมมารีนซันชายขัดขืนหรือแบบไม่ฟังคำที่ดาร์คพิตตี้เคียวขอก็จะจัดการ คือเตือนแล้วแต่พวกเองไม่ฟังฉันก็จะจัดการดาร์คพีเคียวเปรียบเสมือนอุปสรรคก้อนใหญ่ๆที่เคียวมูนไลท์จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้จากบาดแผลในอดีต การยึดติดในตัวของดาร์คพิตตี้เคียวนะฮะ เราจะเห็นหลายฉากเลย ตอนที่ 13 เนี่ยยูริก็ได้ถามว่าดาร์คพิตตี้เคียวทำไมแกถึงยึดติดในตัวของฉันมากขนาดนี้ แล้วดาร์คพิตตี้เคียวก็พูดว่าถ้าฉันสามารถเอาชนะแกได้ ฉันก็จะเป็นแกที่สมบูรณ์แบบ และพอหลังจากเอาชนะเคียวมูนไลท์ได้เนี่ย เราก็จะรู้ว่าดาร์คพิตตี้เคียวเนี่ยจะเก็บเมล็ดแห่งจิตใจที่แตกหักส่วนหนึ่งของเคียวมูนไลท์เอาไว้ คือเก็บไว้แล้วแบบเก็บไว้ติดตัวเสมอแทบจะไม่ปล่อยตัวเลย เจ้าเมล็ดแห่งจิตใจอันนี้นะฮะ มันก็จะมีความยึดติดทั้งตัวของยูริแล้วก็ดาร์ก อย่างดาร์กเนี่ยเวลามองเมล็ดแห่งจิตใจก็จะคิดว่าตนนั้นเนี่ยเป็นเคียวมูนไลท์แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ส่วน ยูริซังเนี่ยเวลาดูเมล็ดแห่งจิตใจก็จะนึกถึงช่วงเวลาที่ได้พ่ายแพ้เหมือนเสียตัวตนที่แข็งแกร่งไปให้กับดาร์คพีเคียวและตอนที่ 47 หลังจากมูนไลท์เอาชนะดาร์คพีเคียวได้มันก็เหมือนแบบได้ก้าวข้ามอุปสรรคลูกใหญ่ๆที่ตามหลอกหลอนมาทั้งชีวิตของเคียวมูนไลท์ได้ ส่วนดาร์คพิตตี้เคียวที่พ่ายแพ้นะฮะมันก็เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าสุดท้ายเธอก็ไม่สามารถต่อสู้ของจริงหรือต่อสู้กับความจริงได้ ตอนที่ยูริกำลังจะเข้ามากอดพ่อเนี่ยคือเราเข้าใจความรู้สึกของดาร์คพิตตี้เคียวได้นะเว้ยว่าแบบแกเป็นใครวะแล้วอยู่ดีๆแกมาบอกว่าเนี่ยศาสตราจารย์ซาบาคือพ่อนี่มันคือพ่อของฉันแกอย่ามายุ่งโอเคผมข้ามฉากมาตอนที่ดาร์คพิตตี้เคียวสลายนะฮะ ตอนที่ดาร์คพิตตี้เคียวกำลังจะสลายหายไปเนี่ยตอนที่เธอพูดคำว่าพ่อแล้วอยู่ในอ้อมกอดของศาสตราจารย์ซาบาร์เนี่ย นี่น่าจะเป็น อารมณ์ความเป็นมนุษย์ที่เราหาได้จากดาร์คพิตตี้เคียวถึงจะเป็นตุ๊กตาที่ไร้หัวใจแต่เธอลึกๆเธอก็มีหัวใจเสียดายที่มันมาในช่วงท้ายของชีวิตเธอ คือฉากเนี้ยสำหรับผมนะมันเป็นฉากที่ทำให้ผมรู้สึกแบบเสียน้ำตาได้ คือแบบไม่เคยคิดเลยว่าตัวละครอย่างดาร์คพิตตี้เคียวที่มีมุมแบบความโหดแต่พอฉากที่แบบฉากเนี้ยเป็นฉากที่เราสัมผัสความเป็นมนุษย์ได้ของดาร์คพิตตี้เคียวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเศร้ามากๆ ตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ยูริสึกิคาเงะเคียวมูนไลท์ precure ขี้แย่ที่แข็งแกร่งนิดหน่อย ขอโทษแฟนคลับเคียวมูนไลท์ด้วยนะฮะแต่ยูริซังของเราบ่อน้ำตาแตกค่อนข้างง่ายนะ ถึงจะเป็น precure ที่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเป็นสิ่งที่ผู้กำกับและคนเขียนบทเนี่ยสื่อให้เราเห็นเป็น precure ที่ถ้ามาจัดอันดับเนี่ยน่าจะอยู่อันดับ tier บน ผมเคยเห็นการจัดอันดับของช่องหนึ่งมั้งเขาจัดให้ยูริ มีอันดับที่อยู่สูงกว่าลูลูซึ่งเป็นไซบอร์ก ถ้าเราได้ดูตอนที่บุกเข้าไปช่วยคุณแม่เนี่ยก็น่าจะรู้เนาะว่าขนาดยังไม่แปลงร่างยังแข็งแกร่งขนาดไหน ตอนที่กลับมาเป็นเคียวมูนไลท์ในช่วงตอนที่ 3334 เนี่ย ดาร์คพีเคียวบวกกับสาวกแห่งทะเลทรายเนี่ย 4 คนก็ยังเอาเคียวมูนไลท์ไม่ลง ถ้าเรามองพัฒนาการของตัวละครทางฝั่งพีเคียวนะฮะ ซึโบมิคือการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เอริกะชื่นชมในความสามารถของตัวเอง อิซุกิยอมรับในตัวตนที่เป็นอยู่ ยูริซังออกจากอดีตอันเลวร้ายและมุ่งไปสู่อนาคต
限りない心の空メロディーが羽ばた
ผมขอพูดชุดที่ยูริซังนั้นใส่ในการเดินแฟชั่นโชว์นะฮะ ชุดที่พวกเอริกะซึโบมิตัดให้เนี่ย มันดูไม่หรู มันไม่เหมือนกับอิซึกิที่มองครั้งแรกแล้วว้าว แต่ชุดของยูริเนี่ยมันมีความรู้สึกเราต้องจับจ้องไปที่ตัวของยูริตลอดเวลา ไม่ใช่โรคจิตนะ คือสายตาเราต้องจ้องมองเธอเหมือนแบบมันมีความลี้ลับ แต่มันก็มีความสวยงามยูริเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรแล้วจะมีความคมคายในตัว มันไม่จำเป็นต้องแบบพูดเยอะ พอยูริเนี่ยได้เป็นคนใหม่ หลังจากตอนที่34เป็นต้นมาเนี่ย เราค่อยๆเห็นพัฒนาการของยูริที่แบบยิ้มบ่อยขึ้น เริ่มแบบหัวเราะ เริ่มพูดคุยกับคนนู้นคนนี้มากขึ้น ในตอนที่ 37 นะฮะ ในตอนที่ต่อสู้กับเคียวมูนไลท์มิราจเพื่อไปเอา Heartcatch มิราจหลังจากการต่อสู้ของมูนไลท์แล้วก็มูนไลท์มิราจแล้วตอนที่มูนไลท์เนี่ยเข้าไปกอดในตัวของเคียวมูนไลท์มิราจประมาณว่าขอโทษนะที่ฉันเคยทำร้ายตัวเธอ ขอโทษที่ฉันเคยคิดแบบนั้น แล้วก็พูดประโยชน์ว่าความเศร้ามันไม่สามารถออกไปได้ด้วยการอดทนอย่างเดียวหรอกนะ ผมคิดแบบนี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยยูริแทบจะไม่มีใครเลย แล้วเธอก็ไม่สามารถบอกเรื่องที่เธอเป็นพริตตี้เคียวให้กับแม่โมโมกะแล้วก็ฮายาโตะได้ อาจจะมีเพียงแค่คุณย่าของซึโบมิที่อาจจะอยู่ใกล้กันอาจจะสามารถไปที่สวนคุณย่าแล้วพูดคุยเรื่องพริตตี้เคียวได้ ตอนที่อยู่กับโมโมกะนะฮะ มันก็จะมีความรู้สึกว่ายูริเนี่ยเหมือนได้ใช้ชีวิตเป็นเด็กผู้หญิงทั่วๆไป แล้วก็ตัวโมโมกะเองก็ได้ใช้ชีวิตทั่วๆไป ใช้ชีวิตเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไป อย่างที่เรารู้กันว่าโมโมกะพี่สาวของเอริกาเนี่ยเป็นถึงสุดยอดนางแบบของยุคนั้นเลยตัวเป้งเลย แต่เวลามาที่โรงเรียนเนี่ย ทุกๆคนต่างแบบมองมาที่โมโมกะ เวลามาเดินใกล้หรือแบบว่าเดินชนโมโมกะจะขอโทษตามปกติ แต่พวกนั้นเนี่ยก็อ่ะโดนชนเสร็จปุ๊บก็อุ๊ยเธอเขาเดินชนฉัน คือมันเหมือนแบบว่าทุกคนมองโมโมกะซังเป็นเหมือนคนพิเศษจนเกินไปทำให้ทั้งสองคนเวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นซีนที่แบบว่า เป็นแบบเพื่อนกันจริงๆ มันไม่ใช่ว่าแบบเคียวมูนไลท์กับโมโมกะที่เป็นซูเปอร์โมเดลมาเจอกัน แต่อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ เหมือนยูริเนี่ยไม่อยากจะเอาเรื่องพริตตี้เคียวมาให้โมโมกะซังรู้หรือแบบว่าเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับมีส่วนเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวในอดีตของตัวเธอให้โมโมกะรู้โอเคเรานอกเรื่องไปเยอะแล้วกลับตัดมาตอนที่มูนไลท์มิลาดนะฮะบอกว่าเธอก็คงไม่ต้องการฉันอีกแล้วสินะ แล้วยูริก็เดินเข้ามากอดแล้วก็บอกว่าไม่จริง อารมณ์เหมือนว่าฉันน่ะยังต้องการตัวเธออยู่นะถึงเธอจะเป็นความผิดพลาดที่ฉันไม่ต้องการแต่สิ่งนั้นที่เธอผิดพลาดมันก็ทำให้ฉันเติบโตขึ้นทำให้ฉันได้เจอกับซูโบมิเอริกาอิซึกิในตอนที่37และตอนที่38นะฮะมันมีอารมณ์ประมาณว่าอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเราก็คือการก้าวข้ามตัวเองไปให้ได้ สุดท้ายยูริหรือเคียวมูนไลท์ก็เลือกที่จะไม่ทำลายตัวตนด้านมืดและเก็บตัวตนด้านมืดของตัวเองเอาไว้สิ่งที่ยูริซังของเรานั้นเผชิญอยู่นะฮะตลอดตอนที่1ถึงตอนที่34สำหรับผมนะในช่วงวัยอายุเท่านี้เธอสามารถแบกมันไว้โดยที่แม้แต่แม่แล้วก็คนรอบข้างก็ไม่ทันได้สังเกตยกเว้นคุณย่าของซูโบมิโคโลนแล้วก็ฮายาโตะนะเธอต้องเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่ต้อง ก้าวข้ามไปให้ได้อย่างที่ผมพูดในคลิปนี้ไม่ว่าจะพ่อหายไปแล้วได้กลับมาเจอพ่อพ่อก็ตายพูดตายได้กลับมาเจอพูดในเวอร์ชั่นของวิญญาณเขาก็หมดห่วงเขาก็ได้สลายไปต่อหน้าต่อตาสูญเสียเมล็ดแห่งจิตใจให้กับดาร์คพิตตี้เคียวแล้วก็เพิ่งมารู้อีกว่าดาร์คพิตตี้เคียวเนี่ยเป็นน้องของเราทั้งที่มันเนี่ยพยายามจะไล่ฆ่าเรามาตลอด ตอนที่เมล็ดแห่งจิตใจกลับมาหายูรินะฮะมันก็เปรียบเสมือนว่าเธอได้สิ่งที่เธอนั้นเคยสูญเสียไปให้กับดาร์คพิตตี้เคียวกลับมาแต่ไม่ใช่เธอคนเก่าแต่เป็นเธอคนใหม่ถ้าเรามองลงไปในตัวของยูริเธอก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเมื่อได้มาพบกับซูโบมิเมล็ดพันธุ์ที่เธอได้โปรยลงไปเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ซูโบมิเอริกะแล้วก็อิซุกิเนี่ยมันได้กลับมาช่วยทำให้ยูริได้กลับมาพบกับชีวิตใหม่เพื่อนใหม่มุมมองใหม่ๆถึงไม่อยากเอาคนอื่นมาเจ็บตัวแต่ คนเหล่านี้พีเคียวทั้ง3คนมันช่วยปิดบาดแผลในใจของยูริซูโบมิเป็นตัวละครที่ดูคล้ายกับยูริค่อนข้างมาก ชอบดอกไม้พ่อก็เคยเป็นนักวิจัยดอกไม้ใช้อุปกรณ์แปลงร่างของเคียวมูนไลท์อันเก่าซูโบมิในตอนแรกเนี่ยดูยังไงก็ดูห่างจากเคียวมูนไลท์มากไม่ว่าจะเป็นทั้งการต่อสู้ประสบการณ์นิสัยส่วนตัวแต่ซูโบมิเธอพยายามพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามอาจจะช้าแต่เส้นระหว่างซูโบมิกับยูริมันก็ค่อยๆไกลขึ้นจนกระทั่ง ซูโบมิเนี่ยก็ก้าวข้ามยูริไปได้ฉากที่รู้สึกว่ามันแสดงให้เห็นว่าซูโบมิเนี่ยดูเหนือกว่ายูริแล้วในตอนนี้ก็คือตอนที่พ่อของยูริตายแล้วยูริเนี่ยจะเข้าไปต่อสู้กับดูนแล้วซูโบมิก็ห้ามอ่ะหนักไว้ก่อนเลย พี่ ยูริเขาเพิ่งเสียพ่อไปนะถ้าเป็นพี่พี่จะโกรธไหม โกรธครับแล้วก็คงน่าจะทำแบบยูริแต่วินาทีนั้นเนี่ยซูโบมิคือคนที่ห้ามยูริไม่ให้เอาความโกรธแค้นไปฟาดฟันใส่ตัวดูนขออนุญาตยกบางประโยคหน่อยนะฮะ คุณยูริการต่อสู้ด้วยความเกลียดชังมันมีแต่ทำร้ายตัวคุณนะ แล้วก็ เราจะไม่ต่อสู้ด้วยความเกลียดชัง เราจะต่อสู้ด้วยความรัก ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นประโยคที่หลุดออกมาจาก precure ที่ดูเหมือนจะอ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนจากคำว่าอ่อนแอกลายเป็น precure ที่แข็งแกร่งที่สุด ฉากนี้ตัวของซูโบมิได้ก้าวข้ามตัวเองในอดีต ก้าวข้ามตัวของยูริ แล้วก็ก้าวข้ามความเกลียดชัง และฉากที่ precure ทั้ง 4 คนรวมกับ Heartcatch มิราต่อยเข้าไปที่กลางอกของดูน พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ดูนสลายหายไป แต่เลือกที่จะมอบความรักให้แก่ดูน หัวใจอันแห้งเหี่ยวของดูน ให้ได้พบกับความรักอีกครั้ง ในส่วนของตอนจบยูริที่หมดความทุกข์หมดความเศร้าที่ได้ปล่อยวางเรื่องราวในอดีต แล้วเริ่มมองไปที่อนาคตของตัวเธอ เป็น1ปีที่ครบรสสำหรับตัวละครที่ชื่อว่ายูริมากเลยนะเผชิญหน้ากับความสูญเสีย ความเศร้าในครอบครัวที่มันสืบเนื่องมานานแล้ว เรื่องเซอร์ไพรส์ต่างๆ ได้กลับมากลายเป็น precure อีกครั้ง ตัวตนใหม่ที่ทุกคนนั้นอยากจะให้ยูริกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ก้าวข้ามความเศร้า แล้วก็สุดท้ายมอบความรักให้กับศัตรูที่เป็นศัตรูมาอย่างยาวนานของเหล่า precure ในภาคนี้